สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูก็ได้มีโอกาสสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก็จะนำแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนฝึกหัดทำนะครับนะเป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะครับ โจทย์ปัญหานี้ก็คือเรื่องพัดลมกับโทรทัศน์ ก็มีโจทย์บอกว่า โทรทัศน์ราคา 23,990 บาท พัดลมราคา 1,280 บาท โทรทัศน์ราคามากกว่าพัดลมกี่บาท ทีนี้ถ้านักเรียนคนไหนคิดว่าคิดได้แล้วว่ามันเป็นวิธีบวกวิธีลบเอาตัวเลขนี้2ตัวไปทำอะไรกันแล้วก็จะมาตอบว่าโทรทัศน์ราคามากกว่าพัดลมนี่จุดๆบาทตอบได้ก็ตอบไป แต่เชื่อว่านักเรียนไม่อาจจะบางคนก็งงใช่ไหมก็ต้องมีวิธีแนวคิดนะครับหลายคนก็งงนะครับคุณครูก็คิดว่าอย่างนั้นก็เลยเอาแนวคิดมาให้ในโจทย์เราต้องดูนะครับว่า2อย่างที่เขาเอามาถามเรามีอะไรบ้าง2อย่างที่โจทย์ให้เราเอามาคิดคืออะไรก็คือพัดลมกับโทรทัศน์อันนี้คุณครูจะพาเขียนเลยนะคือเอาเป็นโทรทัศน์ขึ้นก่อนแล้วกันเพราะว่ามันพูดถึงโทรทัศน์ก่อนโทรทัศน์เขียนให้ถูกด้วยนะได้ทั้งภาษาไทยได้ทั้งคณิตศาสตร์นะกับอะไรพัดลมแบบนี้นะครับโดยสิ่งที่ให้เราคิดสำคัญที่สุดคือตัวเลขนะครับมันเป็นวิชาคณิตศาสตร์ก็คือโทรทัศน์ราคาเท่าไหร่ใส่ลงไปสิใส่ลงไปเลย 23,990 ใส่หน่วยด้วยบาทเป็นราคาครับพัดลมราคาเท่าไหร่นี่ไงเอามาใส่สิ ตรงนี้ตั้งเลขให้ตรงนะครับ หรืออาจจะตั้งไม่ตรงก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเป็นแนวความคิดเฉยๆนะครับ 12,000อุ้ยไม่ใช่โอ้ตายแล้วเอา 1,280 นะครับ อย่างที่คุณครูบอกนะครับ ตรงนี้มันยังไม่ได้ตั้งทำอะไรกัน เป็นแนวความคิดเราก็ อาจจะเลขไม่ตรงก็ไม่เป็นไร ก็ไปก่อน แต่ควรจะตรงไว้จะดีที่สุด ตรงนี้เป็นคำถามแล้วเขาก็เอามาจากบรรทัดสุดท้ายนี่แหละ คำถามอะโทรทัศน์ราคามากกว่าพัดลมกี่บาท เขาอยากรู้ว่าโทรทัศน์มากกว่าพัดลมกี่บาท เราจะทำยังไง ก็โทรทัศน์นี่ไงเท่านี้ 20,000 กว่า พัดลมนี่ ราคาระดับ 1,000 พัดลมเนี่ยตัวไม่แพงนะครับ แต่โทรทัศน์นี่ 20,000 กว่า เขาอยากรู้ว่าโทรทัศน์มันมากกว่าพัดลมกี่บาท เอาพัดลมมาบวกโทรทัศน์ มันก็ปาเข้าไป เท่าไหร่แล้วอ่ะ 24,000 ไปแล้ว 24,000 25,000 ไปแล้ว ถ้าเอามาทำอะไรกัน เอาตัว 20,000 กว่านี่มาลบออกปุ๊บ เราก็จะรู้ว่าราคาที่ โทรทัศน์ มันมากกว่าพัดลมเนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหม เป็นวิธีอะไรครับ อ่ะ ใครคิดเหมือนครู ครูบอกว่าเป็นวิธีลบนะครับ แค่บอกวิธีลบเสร็จปุ๊บ นักเรียนรู้เลยประโยคสัญลักษณ์เป็นอย่างไร คุณครูใช้สูตรนี้นะ ใส่เครื่องหมายไปเลยปุ๊บ ตัวเลขที่ มีอยู่2ตัวนี้ใช่ไหม ตัวเลขที่มากกว่ามาข้างหน้าสิวิธีลบ 2 3 9 0 เอ้ย 9 9 9 0 โอ้คุณครูเบอร์แล้วมันดึกแล้วบ่ นะเป็น9นะนี่นะ9นะ9 9 0 ลบเท่าไหร่ก็นี่ไงลบพัดลมไอ้โทรทัศน์ลบพัดลมอ่ะ1 2 8 0นี่เห็นไหม เท่ากับประโยคสัญลักษณ์นี่เขาจะมักเขียนมีเท่ากับและสี่เหลี่ยมเอาไว้นะครับ จากนั้นมาดูวิธีหาคำตอบก็คือเอาจากประโยคสัญลักษณ์นี่แหละเอามาตั้ง เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมาย ตั้งสิ ก็เอา 23,990 อันนี้ตั้งให้ตรงก็เริ่มจากเลข0มา 0 8 2 1 ใส่ลูกน้ำ ลูกน้ำมันจะตรงกันเห็นไหม นี่หลักพันก็ตรงกับหลักพันหลักร้อยก็ตรงกับหลักร้อยหลักสิบตรงหลักสิบหลักหน่วยตรงหลักหน่วยวิธีอะไรอันนี้ครูก็ทำช่องมาให้เฉยๆนะตามจริงไม่มีก็ใส่ลบตรงไหนก็ได้ วิธีลบใช่ไหมเราก็ทำอะไรกัน ไม่ต้องบอกแล้วมาขนาดนี้แล้วนักเรียนก็ทำมาเลยนี่แล้วก็มาตอบเป็นตัวเลขไทยอย่าลืมใส่หน่วยนะ ตรงนี้เป็นเราคิดเนี่ยเราไม่ต้องใส่หน่วยก็ได้หรอกแต่ตอนสุดท้ายก็ใส่หน่วยด้วยนะครับ คุณครูจะฝึกให้คิดง่ายๆแล้วนะครับต่อไปอ่ะ อ้าวต่อมา มีแถมนี่ที่แถมนะครับ ก็ลองอ่านดูนี่ แม่ซื้อตู้เย็น 17,990 และโทรทัศน์ 23,990 ซื้อโทรทัศน์และก็ตู้เย็น แม่จ่ายเงินอ้าวคำว่าจ่ายทำไมไม่มีไม่เอกอะลืมหรือเปล่าครูเบอร์หรือเปล่า แม่จ่ายเงินซื้อตู้เย็นและโทรทัศน์กี่บาทเอาสองอันนี้ มาซื้อพร้อมกันแล้วจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ใช้วิธีอะไร ใช้วิธีอะไร นี่รวมราคากันเนี่ยที่จะต้องจ่ายเนี่ยเป็นวิธีอะไรรวมกันเนี่ย บอกไหมเนี่ย เอาไปทำเองประโยคสัญลักษณ์ถ้าได้วิธีแล้วก็เอาตัวเลข2ตัวนี่แหละมาทำ ก็ใส่อันนี้ไว้นี่ใส่เท่ากับไว้ มันเลื่อนเท่ากับแล้วก็ใส่สี่เหลี่ยมอย่างนี้ นี่ วิธีอะไรก็ใส่ตรงกลางแล้วก็เอาตัวเลขใส่ จากนั้นตอบแล้วก็ เขาถามเป็นกี่บาทใช่ไหมตอบเป็นบาทใช่ไหม แล้วก็การทดคุณมาทดที่ว่างตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ สอนวิธีการทำนะครับเผื่อเป็น พื้นฐานในการไปทำข้อสอบ ทดตรงไหนก็ได้ขอให้ได้คำตอบมาตรงนี้แล้วกันนะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ